สวัสดีครับผมวันนี้พามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ น้ำท่วมสถานการณ์น้ำท่วมของปีนี้ 2568 ครับผม ผลมาจากพายุวิภานะครับผมที่ตกมา 2 วันก่อนนะครับ น้ำมาจาก กวานพะเยาครับไหลลงมาสู่ ลำน้ำอิงครับผมไหลมาจาก กวานพะเยาจังหวัดพะเยานะครับ ผ่านมาที่เชียงราย ไหลลงไปบรรจบที่แม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงของนะครับ ซ้ำรอยกับปีที่แล้วแต่สถานการณ์ไม่หนักเหมือนปีที่แล้วนะครับผม ปีที่แล้วจะเยอะกว่านี้ ปีนี้ก็ลดลงมาหน่อยนึง บ้านข้างหน้าครับผมเป็นบ้านพักนะครับ มีธงชาติไทยติดอยู่นะครับผมก็โดนเหมือนกันนะครับ โดนหมดเลย เมื่อก่อนลุงมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ลงไปเล่นน้ำข้างล่างเมื่อตอนที่เดือนเมษาหน้าแล้ง ลงไปเล่นน้ำข้างล่างตอนนี้ลงไปไม่ได้แล้วครับผม เดี๋ยวรอ หน้าแล้งก่อนเดี๋ยวค่อยมาถ่ายทำคลิปใหม่นะครับผม นะครับบรรยากาศเวิ้งว้าง ตรงนี้มันไม่ได้เป็นสวนนะครับผมเป็นที่อยู่ข้างๆกับ ลำน้ำอิงนะครับมันก็เลยไม่ได้รับความเสียหายเท่าไหร่ แต่สถานที่ที่เป็นทุ่งนาเลือกสวนไร่นาอยู่ไกลออกไปอีกหน่อยนะครับ ก็จะได้รับความเสียหายทั้งหมดเลยครับผม นี่ครับถนนสายนี้เข้าสู่ตัวจังหวัดเชียงรายครับผม ดูบรรยากาศรอบๆครับผมนี่ฮะ ทางนี้จะลงไปทางเชียงของอำเภอเชียงของนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าคือไปเชียงของไปลงสู่น้ำโขง แปลกไหมครับผม เป็นแม่น้ำที่ไหลขึ้นเหนือนะครับ เป็นแม่น้ำที่ไหลขึ้นทางทิศเหนือ ปกติแม่น้ำจะไหลลงสู่ทิศใต้ใช่ไหมครับ แต่เส้นนี้นะครับ ไหลขึ้นไปทางทิศเหนือไปลงที่ แม่น้ำโขงบ้าน ปากอิงนะครับอำเภอเชียงของครับผม พามาดูบรรยากาศ แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ